โอ้ย พ่อใหญ่อยู่อยู่ตั๊วนี่
เออ ห้วย ไปจังได๋มาจังได๋ล่ะเนี่ย
โอ้ย พากันมาธนาคาร คึดพ้อเจ้าก็เลยแวะมายามนี่ล่ะ
เออ โอ้ย ดีหลาย ดีหลาย
นี่ล่ะ สวัสดีพ่อใหญ่
สวัสดี
เออ หวัดดีลูกหล่า โอ้ เป็นสาวหมดละตั๊วนี่เนาะ
ว่าเจ้าก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
เออ ไคแน่อยู่ดอก อันไปจังได๋มาจังได๋ก็มาหยังก็ธนาคารหั่น
โอ้ย เจ้าก็ไปเบิ่งแน่อยู่ธนาคารน่ะ คนว่าแม่นเอาบุญ
เออ
แม่นจ้ะ
เขาเจ้าพากันมาหยังล่ะ
ไปกดเงินหั่นแหล้ว
โอ้ อันเขาเจ้าไปกดเงินหมื่นหั่น
เออ เจ้าได้อยู่ติเงินหมื่นนำเขาหั่น
เอาก็ได้หั่นล่ะเนาะ ข่อยบ่ได้ลงทะเบียนยากได๋
เจ้าได้หยัง
เอาก็บัตรคนพิการหั่นเด้
โอ้ เจ้าพิการหยัง
เอาข่อยพิการหู
โอ้
อันข่อยไปรักษาอยู่โรงพยาบาลหั่น เออ หมอเพิ่นว่ารักษาบ่ได้ เออ หมอว่ามันหนวกข้างหนึ่ง เพิ่นก็เลยออกบัตรให้นี่ล่ะ พอเขาเจ้ามาแจกเงิน ข่อยก็เลยบ่ได้ไปลงทะเบียนยาก เพิ่นก็โอนมาให้เลย
โอ้
เออ ได้ 10,000
โอ้ หูหนวกนี่ก็ได้เนาะ
เออ มันก็เข้าข่ายคนพิการเนาะ
เออ
อันหมู่หนูนี่เว้านี่ได้ยินอยู่บ่จ๊ะ
ไม่บ่
ว้าย บ่ได้ยิน
แห่งบ่ถืก
เออ บางเทื่อมันก็บ่ได้ยิน ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่หั่นล่ะ
แม่นหมอเทียนรักษาแล้ว เพิ่นพิจารณาแล้วเนาะ
เออ เพิ่นก็เลยออกใบให้เป็นคนพิการหู เออ ก็เลยได้เงินหมื่นนี่ล่ะ
อันมันมีเกณฑ์อีหยังแน่จังว่าพิการ
ว้าย ข่อยได้ยินหมอเพิ่นว่าหั่น อันในร่างกายเฮาเนี่ยมัน 32 อวัยวะนี่ เออ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งมันใช้งานบ่ได้นี่ ก็เอิ้นว่าคนพิการ อันจั่งนกเขาบ่ขันนี่ก็อยู่ในเกณฑ์คนพิการ มันใช้งานบ่ได้เนาะ
บ่
เออ
แล้วเฮาอยู่เฮือนก็สิบ่ได้อยู่ว่าซั่น
เอา บ่ขันบ่
บ่
ห้วย
เฮ้ย มึงพาผัวมึงลองไปเบิ่งนี่ล่ะ
จ้า
ไปเที่ยได้
เออ เออ ไปเว้าอาการให้คณะกรรมการเพิ่นฟัง
เออ
มันสิหมดเขต มันสิบ่ได้เงินหมื่นได้ มันเพราะว่าซุมนกเขาบ่ขันนี่มันอยู่ในเกณฑ์คนพิการ
โอ้ คันนกเขาบ่ขันนี่ได้ ปะทุมันสิบ่ขอนบ้านพุ้นบ่
หลายอยู่บ่บ้านเจ้าหั่น
ว่าก็ว่าแม่นเกือบสู่หลังคาเฮือนพุ้นแหล้ว
ห้วย ห้วย ฟ้าวบอกเขาเจ้าส่งรายชื่อเด้อ เออ มันสิหมดเขตก่อน มันสิบ่ได้เงินหมื่นได้